ชาวราศีพิจิกค่ะนะคะ เป็นจังหวะที่โชคดีของคุณเกี่ยวกับการเดินทางและการงานนะคะ ตัวคุณเองถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีที่มาเจอคลิปหมอดาวนี้นะคะ ผู้หญิงที่เป็นพิจิกเนี่ยเจ้าตัวนะคะ คุณเป็นคนที่ลักษณะเป็นผู้นำมีจิตใจอบอ้อมอารีแล้วก็เข้มแข็งในตัวเป็นผู้นำคนนะคะ หรือไม่ตอนนี้นะคะ ชาวพิจิตรเนี่ยคุณมีโครงการจะเดินทางไกลไหมคะ เดินต่างจังหวัดไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเดินทางไกลไปเที่ยวต่างประเทศ การเดินทางของคุณนะคะ ไม่ว่าใกล้หรือไกลหรือเดินมาทางมาแล้วเนี่ย เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือว่าชาวพิจิตรที่เป็นสายมูเกี่ยวกับปู่พญานาคเนี่ย ในสัปดาห์วันที่4ที่5เนี่ยเหมาะที่คุณจะไปมูนะ เหมาะที่จะไปเดินทางไหว้พระสวดมนต์หรือไปไหว้ขอพรนะคะพ่อปู่พญานาคนะ อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณทำอะไรนะคะ รู้สึกว่าลูกหลานบริวารให้การสนับสนุนและสำเร็จ พื้นฐานดวงดีเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จนะชาวพิจิตรนะคะ คุณเป็นคนโชคดีทำอะไรมีคนช่วย มีคนสนับสนุน แล้วก็ลูกหลานดีนะคะ ลูกหลานให้ความสุขนะ ชาวพิจิตรในสัปดาห์แรกของตุลานี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดีนะคะ ฐานบุญดีนะคะ งานเยอะ ส่วนใครที่มีงานเยอะอยู่แล้ว เจ้านายเนี่ยเห็นความขยันของคุณเนี่ยจะเพิ่มงานให้นะคะ เขาจะอัดงานให้คุณในตุลานี้คุณจะได้งานเพิ่มงานเสริม หรือตัวคุณเองเนี่ยก็อยู่นิ่งไม่เป็น ต่อให้มีงานประจำอยู่แล้ว คุณก็มองหางานใหม่งานเพิ่มงานเสริมนะคะ คุณเป็นคนอยาก ทำงานหลายอย่าง เป็นคนขยันเนาะ รู้สึกว่านะคะ ตัวคุณเองกำลังคิดจะเปลี่ยนโทรศัพท์อยู่ไหม หรือว่าเปลี่ยนไปแล้ว หรือว่ากำลังมองหาโทรศัพท์ใหม่หรืองานออนไลน์หรือแพลตฟอร์มใหม่ๆที่คุณจะสร้างผลสร้างกำไรหรือเพิ่มงานให้ตัวเองเนี่ย มีโอกาสสำเร็จนะคะ คุณจะได้เดินทางไกลนะคะ ทั้งงานทั้งเดินทางไกลมาแล้ว หรือในอนาคตจะได้ไปอีก และไปแบบเร่งด่วนด้วย คุณจะได้ข่าวดีเรื่องการเงินการลงทุนนะคะ คุณมองการลงทุนในอนาคตแต่ตำแหน่งแฟน ใครที่แต่งงานแล้วแฟนคุณช่วงนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับเรา เขาอาจจะมีเรื่องเดินทางไกลจะต้องห่างจากเราไปนะคะ ด้วยหน้าที่การงานหรือหน้าที่ของเขา ส่วนคนโสดเนี่ย คนโสดอาจจะได้เจอคนทางไกลหรืออาจช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะเปิดใจเรื่องความรักนะคนโสด เพราะว่าถ้าเจอช่วงนี้ก็จะมีแต่พวกนักขายฝันนะคะ เป็นความรักแบบเพ้อฝันนะคะ เป็นความรักแบบเพ้อฝันยังหา ความรักที่มั่นคงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหนุ่มโสดสาวโสดพิจิตรเนี่ยต้นเดือนตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่9เนี่ย ถ้ามีใครเข้ามาก็อย่าเพิ่งไปลุ่มหลง อย่าไปทุ่มเทมาก เพราะความรักเนี่ยมันแค่เรื่องเพ้อฝัน เรื่องชั่วคราวผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ ยังไม่เหมาะที่จะเปิดใจให้ใครนะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็จะห่างกันด้วยหน้าที่การงานหรือการเดินทาง จะทำให้คุณห่างไกล หรือพิจิตรบางท่านเนี่ยนะคะ คุณกำลังคิดจะ ปีกวิเวกไหมอยากออกจากบ้าน อยากไปหาความสุข อยากหนีไปเงียบๆ อยากไปหาความสุขคนเดียวนะคะ ไปหาความสุข อยากไปต่างจังหวัด อยากไปคนเดียวด้วยนะ อยากออกจากบ้านนะคะ ไปหรือยัง ถ้ายังก็รีบไปซะนะคะ แล้วค่อยมาเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ให้จิตใจคุณดีขึ้น ช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นคนที่เอาแต่ใจหรือเอาใจยากหรือว่า ช่วงนี้มีคนนะคะ มีคน ทำให้คุณหงุดหงิดหัวใจไหมชาวพิจิตรนะคะ รู้สึกว่าใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณนะ ช่วงนี้คุณเป็นคนดื้อหรือเปล่านะคะ เอาใจยากนะ โอเคนะคะ แต่ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ งานของคุณเนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้ทำงานเดียวทำงานหน้าเดียว คุณทำงานหลายอย่างนะคะ เป็นคนมากความสามารถนะคะ งานเยอะมากเลยนะคะ ตำแหน่งแฟนตำแหน่งคนใกล้ตัวเนี่ย ตอนนี้เขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือบ้างแหละ หรืออาจจะชวนกันรวมหมู่ญาติ ไปทำบุญกับญาติ เดินทางไกลไปมูกันไหมนะ น่าจะเป็นไปได้นะ เหมือนคุณจะได้เดินทางไกลไปกับญาตินะคะ กับญาติพี่น้องไปทำบุญสุนทานนะคะ ไปวัดวาอาราม ไปริมแม่น้ำเนี่ย เหมือนคุณจะได้ไปกับญาติกับคนใกล้ตัวหรือไปกับแม่คุณนะ หรือไปกับเพื่อนรักนะ การเดินทางปลอดภัยแน่นอนนะคะ ทำบุญยังไงให้เฮงให้ปังก็คือไหว้ปู่พญานาคเนาะ วิธีเสริมดวงหรือทำบุญกับพ่อเรานะคะ จะดีมากๆนะคะ ตำแหน่งพ่อขึ้นนะ ตำแหน่งญาติผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ ทำบุญกับคนใกล้ตัวนี่แหละ ดีที่สุด โอเคนะคะ สีนำโชคก็คือสีแดงสีเขียว สีแดงสีเขียวนี่เด่นมากๆเลยนะคะ สีมงคลของคุณนะ ตำแหน่งลูกหลานบริวารดี ใครที่ลูกหลานห่างไกลกันในสัปดาห์นี้เขาก็จะมาหาคุณนะคะ มีความสุขเนาะ หรือตัวคุณเองอาจจะไม่อยู่บ้าน ไปก่อนนะคะ ไปปีกวิเวกแล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นงานใหม่นะ งานเยอะอาจจะไปพักผ่อนบ้างก็ดีนะคะ สีนำโชคบอกไปแล้วเลขหน้าไพ่มี4 มี4 มี6 มี4 มี6 แล้วก็มี2 มี0นะคะ ติด1กับ9ไว้ก็ได้นะคะ รถยนต์ที่คุณนั่งให้โชคนะคะ ตำแหน่ง พ่อเราให้โชคนะคะ เจ้านายให้โชคนะคะ ยังไงคุณจะได้ข่าวดีเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือหน้าที่การงานคุณจะมีการขยับขยาย คุณจะได้งานเพิ่มแน่นอน ชาวพิจิตรในสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะ โดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ ส่วนคนรักเนี่ยอาจจะแบบห่างกันแหละช่วงเนี้ย ความรักไม่หวานนะคะ เพราะหน้าที่การงานต้องห่างกันไป หรือคนโสดก็ไม่เหมาะที่จะเปิดใจให้ใครช่วงนี้นะคะ เน้นไปที่งานก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้ถ้าเจอก็จะประเภทพวกเพ้อฝันนะคะ เป็นความรักแบบมาสร้างความสุขแบบชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ โอเคค่ะ เป็นสัปดาห์สั้นๆนะคะ ยังไงชาวพิจิตรเนี่ยก็โชคดีเรื่องการงานเอางานไว้ก่อนนะคะ การงานไว้ก่อนนะคะ ขาดธาตุดินนะเนี่ยอ่ะธาตุดินมีธาตุดินมีนะคะ คุณจะได้ข่าวดีเรื่องการลงทุนหรือการเงินนะคะ โอเค ขอให้โชคดีค่ะ ชาวพิจิตรค่ะ